สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับผมช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก แหละ ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับ อี พี ที่แล้วนะ ผมมีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ อี พี นี้ผมก็มีของสวยเหมือนกันนะฮะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ กับช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่นะฮะ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมนะครับ หรือไม่ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะฮะ ก็ อี พี นี้มาว่ากันด้วยเรื่องรูปภาพนะฮะ วันนี้นะครับผมมีรูปภาพหลวงพ่อกวย หลวงพ่อเดิม หลวงปู่ศุขนะครับ แล้วก็มีเครื่องรางนะครับ เป็นพวกเบี้ยแก้ แล้วก็มีดนะครับ แล้วก็ไม้คูนะฮะ สิงห์ เอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ ได้เช่าบูชากันนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็พี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วกดติดตามกดถูกใจกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะฮะ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับ โทรมาสอบถามผมวันนี้นะฮะ โทรมาสอบถามกันหลายหลายท่านเหมือนกันนะฮะ อยากได้ของไปบูชากันนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ โทรมาสอบถามได้ ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะครับ มีราคาก็ต่อรองกันได้ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะฮะ ถูกใจราคาไหนก็ว่ากันไปนะครับ ราคาเปิดเป็นราคาที่พ่อค้าหรืออย่างคนอย่างผมอยากได้อยู่แล้วนะครับ แต่ราคาที่ตกลงกันได้อาจจะเป็นที่ราคาที่พวกพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะฮะ อาจจะเป็นราคาที่พี่ๆถูกใจนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะต่อรองกันได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กฎกติกาของช่องผมก็ให้ศึกษาก่อนสะสมเหมือนเดิมนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะฮะ พระผมแท้ดูง่ายนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมการันตีให้นะครับ ว่าพระแท้ดูง่าย ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็หากพี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะผมมีของมาแบ่งปันนะครับ นี่ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะฮะ เขาเรียกรูป รูปปีสองหนึ่งนะ อันนี้รูปถ่ายหลังตะกรุดยุคต้นนะฮะ หลังตะกรุดสามกษัตริย์ นี่นะครับ ครึ่งองค์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ สวยเลยนี่ เดิมๆเลยนะครับนี่เดิมๆเลยออกจากวัดเดิมๆเลยนะครับ นี่นะ พี่พี่ เอฟ ซี ชอบก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมแบ่งปันให้ไม่แพงนะฮะ แบ่งปันให้ไม่แพงมากนะครับก็ราคาพอไปได้นะครับ นี่อันนี้เป็นรูปถ่าย เพชรกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ ข้างหลัง เป็นรูปเป็นราชการนะครับนี่ ยุคต้นเลยนะนี่นะครับ นี่ รูปถ่ายเพชรกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลี่ยมเงินนะฮะอันนี้เลี่ยมเงินนะ นี่นะครับเลี่ยมเงินเลี่ยมเงิน เดิมๆเลยนะครับแบบนี้ สวยอย่างนี้นะฮะดูนะครับ นี่สวยจริงๆ หลังราชการนะครับราคาก็ไม่แพงมากจนเกินไปนะฮะจับต้องได้ นี่ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องรูปถ่ายนะฮะรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รูปถ่ายพระครูวิมลคุณากรนะฮะนี่ เดิมคลาสสิก สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูภาพ ราคาก็จับต้องได้เหมือนเดิมนะพี่ผมออกมาแบ่งปันนะครับถูกใจราคาไหนก็ต่อรองกันเข้ามาราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะ ก็ ไปอยากแบ่งปันให้นะครับนี่ สมเด็จนะฮะ จิรดานะฮะ แหวกม่านนะฮะหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะ นี่ วัดโคสิตารามยุคต้นนะอันเนี้ยนี่ครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะ นี่ สวยๆเลย นี่นะครับ เป็นเนื้อดินผสมผงออกวัดโคสิตารามเลยนะฮะ อันนี้ดินวัดโคสิตารามหรือดินวัดบ้านแคนะฮะอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ สิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับสิงห์สามขวัญนะฮะ นี่สวยๆอันนี้เป็นงานะครับงาแท้ๆเลยสิงห์ก็แท้นะฮะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสภาพน่ารักนะครับสมบูรณ์มาก นี่นะครับ นี่ ให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลย สมบูรณ์มากๆนะครับโอ้ย หากไปพี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ สมเด็จปากน้ำ นะฮะ เลี่ยมทองแท้ปิดหลังตอนนี้ราคาทองแพงด้วย นี่นะครับเจ้าของใช้มาจริงๆดูสภาพ ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่นะครับ ราคาก็พอสมควรนะฮะ เลี่ยมทองแท้หนาปึกปิดหลังด้วย อันนี้เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ เบี้ยแก้นะฮะหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วถักสามห่วงนะครับ นี่ ดู สวยขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึง นะครับ นี่ดูลักเก่าๆดูห่วง ดูการถักนะ สวยๆอย่างนี้นะครับไม่ต้องพูดถึง ดูง่ายๆนะครับ ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะฮะ นี่ <coughs> ไม้คูนะฮะ นี่ไม้คู เป็นงาแกะนะครับ มีรอยจานเต็มเต็ม เต็มไม้เลยนะครับ เป็นเงินนะฮะจับเงินหมดนะครับนี่ เป็นเงินนะครับไม้คูยาวนะฮะ นี่นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ นี่ นี่ สวยนะครับ สวยมากๆนี่ จานเต็มไม้เลยนะครับ นี่ สวยจริงนะครับไม้ครูวันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าสวยจริงๆนี่นะฮะ ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับจับต้องได้เหมือนกัน พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ลองโทรมาคุยนะครับทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ แบ่งปันได้ผมแบ่งให้นะครับ นี่อันนี้ทีเด็ดเลยท้ายรายการนะฮะ มีดสาลิกานะฮะอันนี้มีดสาลิกานะ ไม่ถึงพระกานะครับเป็นสาลิกานะครับสามกษัตริย์ นะฮะ ด้ามพุกยุคต้นนะครับนี่ ด้ามพุกยุคต้นคือสภาพมีดสมบูรณ์นะครับแบบนี้ สมบูรณ์มาก เก็บดีมากเลยนะครับดู ดูสภาพ แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เงินทองหน้านะครับสามกษัตริย์ทรงเครื่องนะฮะนี่ นี่นะครับผมกล้าพูดเลยว่ามีดทุกเล่มของหลวงพ่อมีเจ้าของแน่นอนนะฮะ นี่นะครับ นี่ สวยแบบนี้หาดูยากนะครับผมกล้าพูด นี่นะครับ ดูใบนะฮะ ศิลปะ นะฮะการตอกลายนะครับ ของแต่ละช่างบ่งบอกถึงเอกลักษณ์นะฮะว่า ยุคไหนยุคไหนนะครับ นี่ ดูนะฮะ เดิมๆเลยนะครับนี่เดิมๆเลย สภาพสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะฮะดูแหม ถากนะฮะ ยุคต้นเลยนะครับ เป็นมีดสามกษัตริย์ทรงเครื่องเลยนะฮะแบบนี้ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาแบ่งปัน ได้นะฮะ ถูกใจราคาไหนลองต่อรองกันเข้ามาได้นะครับ ก็ ของดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็ผมก็อาจจะทิ้งช่วงห่างไปหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลงไลฟ์ให้ทุกวันนะครับเอามาลงวิดีโอช่องทุกวันนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อี พี นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆชาว YouTube นะฮะแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆที่มีอุปการะคุณ ทุกๆท่านนะครับเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ